ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วมินิอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เอารถมาแข่งนะครับ ที่สนามขาดงนะครับ นี่ครับ ก็จะเอาคันนี้มาแข่งนะครับ กับท่อ Pys นะครับ
สู้ๆนะ
นี่นะครับ ก็เป็นท่อ Pys นะครับ ที่ให้เลือกใช้นะครับ ของช่างพงษ์ยโสธรนะครับ คันนี้ก็จะให้ช่างพงขี่นะครับ
เออ ไม่เน้นแล้ว
ช่างพงก็อยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ก็เป็นรถช่างพงนะครับ
เขาเขามาการฟังทำ ทำเองเองครับ
ตอนนี้รอแข่งอยู่นะครับ ยังไม่ถึงเวลานะครับ
ใช่ใช่หมดเลยครับใช่หมดเลยครับ
นี่ใช่หมดเลยนะครับทีมงานช่างพง
เองทุกคันครับ คนเดียวรับจบ รับจบครับ
ขับขับทุกคันครับช่างพงขับเองนะครับ
แต่ไม่รู้ว่าใครจะรับจบครับตอนนี้เอ้ยไม่รู้ใครจะรับเอ้รับเจ็บครับ แต่ผมรับจบครับ
โอเคครับ เดี๋ยวก็รอแข่งเลยนะครับ
เรื่อยๆครับที่สามคันครับ พัดลมพัดลมขวางทางอยู่ออกนะครับพัดลมของใครครับสีส้มนะครับ เอาเรียงมาเรื่อยครับเรียงมาเรื่อย
ต่อปลั๊กไฟปลั๊กไฟไปหมดเลยเดี๋ยวไฟ ปลั๊กไฟยาวเลย เออเนี่ยปลั๊กไฟยาวเนี่ยต่อปลั๊กไฟหมดเลย
ร้อยสิบคู่ที่สองครับเข้ามาครับรอบสองครับ สำหรับแทนครับทีมงานช่างใหญ่นาจารย์ช่างไก่บนนะครับ อย่าอย่าเข็นเข้ามาในแท็กนะครับเข็นเข้ามาด้านข้างครับทางโน้ โอ้โหเดินเป็นพลาดอีกเดี๋ยวปล่อยลมไม่ร่วงหมดเลยเนี่ย
<coughs>
เอาพร้อมครับ โอเคนะครับพร้อมนะครับ แท็กเอทั้งมานะครับ มาดูนะครับไป แข่งในสนามอย่างนี้ไม่พลังพวกครับ ถอยครับถอยมาครับแต่ฟาวหนึ่งรอบนะครับ เป็นหมอขอบคุณที่ผมมอบน้อยครับ การปล่อยตัวในรุ่น พร้อมครับ เอครับมาแข่งนี้ไอ้พลังพวกครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวที่ปลายเส้นเข้ามาจะเข้ามานะครับสูสีครับจากบางนำครับ ไอ้พลังพวกตามไปเย็นๆครับ ไอ้มาครับ กรรมการทิศใครเข้าครับเอเข้านะครับ พร้อมนะ บีโอ้จะมาเป็นตัวนอนครับแข่งบีมีปัญหาครับ แข่งเอสบายเลยนะครับ แข่งเอเขาครับจากโด่งสารคามครับ
ช่างพงษ์ยโสธรครับ
เบอร์ช่างพงครับเลือกกล่องครับช่างพงครับ ถอยมาครับ นักแข่งไม่ถึงนะครับไม่ยอมใส่นะครับ เจ๊ไม่ไหวตัวก็ ต่อครับ พอครับ โอ้ คนละหนึ่งพันครับ มาดูรอบที่สามครับ
ช่างพงฟาวครับ
รอบนี้ใครชนะชนะเลยนะครับ พี่ผมกรณีฟาวทั้งคู่นะรอบที่สามเนี่ย พอวิ่งอีกนะโอเคครับ อาคะแนนตอนนี้ฟาวคนละหนึ่งรันแล้วนะครับ ตื่นเต้นครับ โดนนะครับ ครั้งที่สามครับ พร้อม โอ้ ครับผมชนะไปครับ
โอ้ช่างพงเข้าครับ
โอ้โหนี่ครับ
อูน้ำเพชรฟาวนะครับ
แจ๋วครับ
ฟาวครับ
ในสนามหลวงก็มีไฟนะครับถ้าถนนหลวงก็ตีกันตายนะระวังนะครับอย่าไปแข่งกันนะครับ มาแข่งกันสนามดีนะครับ
ฟาวครับ
ลอยไม่ได้ด้วยลอยเรียบร้อยนะครับ แท็กบีลึกกว่านะครับป๊อปภูวัดลึกลึกกว่านะครับ ทางนี้เลยตามไปดีครับดูที่ปลายเส้นครับ ใครเข้าครับกรรมการรีบวิ่งเลยนะครับเขาลุ้นกันอยู่เนี่ยแท็กบีเข้าครับป๊อปภูวัดเข้าครับ
บีเข้าครับ
สปีดหนึ่งหนึ่งศูนย์แท็กเอแล้วก็หนึ่งเจ็ดที่เกมรูปร่างครับ ต้นเรื่องรับกล่องนะครับรับกล่องเดินลั่นเลยนะครับขอกล่องคืนนะครับ
รถเรากำลังขึ้นช่างนะครับ
แล้วก็คู่ที่สองนะคู่ที่หกนะครับหนึ่งหนึ่ง เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ N-Speed เจอกับหนึ่งศูนย์เจ็ดเอ็นบีนะครับเดี๋ยวลุ้นครับ
ร้อยสิบสี่โลนะครับ เพราะข้าพเจ้ายางครับค่ะ
ลงไป
รถเท่าก็เป็นแนวน่ะ
แท็กบีครับ
โอ้ฟาว
ลิเกเปล่าลันแล้วเปล่านะครับตัวแดงเองครับคุยครับแท็กบี
เรา รัน รันแรกฟาวนะครับ บอกคนถอยออกมา เฮ้ย
แท็กเอสปีดแท็กบีลิเกคุณว่าครับ
ใครเข้า
สูสีครับสูสีบีลึกกว่าหรือเปล่าครับ
เฮ้ย มาแล้ว
ตอนนี้รอกรรมการไปใช่รีบเดินนะครับกรรมการครับ
ใครวะ
ใครเข้าครับโอ้โหสูสี
ใครวะ บี
อ้าวอ้าวตอนนี้มีการดูวิดีโอก่อนนะครับดูวิดีโอย้อนหลัง แท็กบีเข้าครับ
แท็กบี้เข้าเฮ้ย
โอเคครับแท็กบีเข้านะครับ กรรมการลายเส้นดูวิดีโอให้ชัดเจนด้วยนะครับ
ช่างพงขับนะครับ
ดูดูวิดีโอได้นะครับยังโนถ้าเข้าก่อนหรือว่าเขาสูสีดูวิดีโอได้เพราะว่าที่ปลายเส้นบันทึกวิดีโออยู่นะครับ
โอ้ยเอารถเนี่ย
โอเคไหมครับยังโน
เข้าครับทุกคน
โอเคนะครับต่อเลยครับ ก็เบอร์สองครับทำไงล่ะครับเพราะคุณสมัครสองเบอร์ติดนะครับ